พามาดูขั้นตอนขึ้นไปดูดอกพญาเสือโคร่งที่บานแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนอื่นให้ปักหมุดมาที่บ้านร่องกล้า จุดนี้เมื่อเราดูเสร็จสามารถไปซื้อของฝากรวมถึงมีจุดให้ขึ้นไปชมวิวอีกด้วย เริ่มแรกเราจะต้องหาตี้ให้ครบ สิบ คน อันนี้อยู่ที่ดวงเลย โชคดีก็อาจจะเจอตี้ที่ขาดอยู่ ซึ่งเราสามารถไปจอยกับเขาได้ ราคาจะตกคนละ หนึ่งร้อย บาท มีเวลาให้ทั้งหมด สาม ชั่วโมง และสิ่งที่ควรมีติดตัวแมสเพราะฝุ่นเยอะมาก หรือถ้าจะเอาแบบจบๆ ติดเสื้อกันฝนไปด้วยยิ่งดี จุดแรกจะใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที จุดนี้จะมีห้องน้ำบริการด้วย อยากได้มุมไหนก็เลือกเอาเลย ถ้าไปช่วงนี้ไม่ต้องกังวลหันไปตรงไหนก็มีแต่สีชมพู ไม่ต้องไปแย่งกับใคร แต่อย่าลืมมาถ่ายตรงนี้ด้วยนะโคตรเท่จุดที่ สอง จะเป็นลานหินโล่งๆ จุดนี้มองลงไปข้างล่างสวยมาก แถมมีป้ายภูลมโล จุดนี้ควรค่าแก่การมาเช็คอินสุดๆ ส่วนจุดต่อไปวัยรุ่นน่าจะชอบ พื้นเป็นทางลาดชัน ซ้ายขวาล้อมรอบด้วยต้นไม้ และถ้าใครยัง energy เหลืออยู่ ลองทำแบบนี้ดูครับ
มันเหมือนเบรกไม่อยู่
ถัดมาที่จุดสุดท้าย จุดนี้ดอกจะน้อยมาก ส่วนใหญ่จะเป็นหินซะมากกว่า ใครที่เต็มอิ่มแล้ว ได้รูปกลับบ้านไปอวดแม่เรียบร้อย ก็สามารถนั่งรอตีรถกลับได้เลย ช่วงเช้าจะประมาณนี้ แอบกระซิบสักนิด เห็นพี่คนขับบอกมาว่า ช่วงบ่ายจะแวะหลายจุดมากกว่านี้ ใครที่มีจุดอื่นนอกเหนือจากที่อาร์ตพูดมา ก็สามารถมาแชร์ใต้เมนต์ได้ แล้วอย่าลืมกดติดตามไออาร์ตไว้ด้วยล่ะ เดี๋ยวพาไปลุยต่อ let's go.